สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวงานแต่งกันนะ นี่ก็คือเรากำลังจะไปงานแต่งใช้ทุกบ่าวสาว แบบนี้นะนี่คือแบบงานแต่งที่เราสร้างตอนไลฟ์สดนั่นแหละ นี่ก็คืองานแต่งที่เราสร้างตอนไลฟ์สด งั้นพวกเราไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวกดให้ตัวผู้ชายอยู่นิ่งก่อนนะ นี่ก็จะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะ เราใช้ให้มันเป็นแบบวันคริสต์มาสเก้าอี้วันคริสต์มาสแหละ เป็นงานแต่งกลางทะเลหรือไม่ก็เป็นงานแต่งแบบ อลังการมากงานแต่งกลางทะเลเป็นแบบงานแต่งคนรวย นี่ก็เป็นเก้าอี้แล้วก็มีต้นซากุระเหมือนกัน มันเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยแหละ นี่โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้นะ แล้วนึงลืมอะไรสักอย่างต้องเอาเจ้าบ่าวมาด้วย นี่จับมือกันโอ้ไม่ใช่ต้องอุ้มอันนี้ต้องจับมือ เราก็ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวจับมือกันเดินไปแบบนี้เลยเป็นไงโรแมนติกไหม แต่แล้วดู ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรูปหัวใจมาด้วยนะ นี่สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ นี่ปะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เดินมาแบบนี้เลย เป็นไงล่ะ สวยไหมทุกคน ก็จะเป็นแบบดอกไม้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนของพี่แตงกวาเคยเห็นในคลิป อยู่ก็เลยเอามาทำเป็นงานแต่ง แบบนี้เลยนะ สวยไหมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดตามกดกระดิ่งช่องเรานะบ๊ายบาย ลืมไปลืมแจก ID ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ